การออกแบบภายนอกที่ทันสมัย Honda Wave 125 รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและความเรียบหรูในสไตล์ที่เหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ไฟหน้าและไฟท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ใช้ไฟเลดที่สว่างและประหยัดพลังงานเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพการขับขี่ ชุดแฟริงแอร์และลายกราฟิกใหม่ยังสะท้อนถึงความโมเดิร์นและให้ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนน ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวบางทำให้การควบคุมรถในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นเป็นไปอย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีการเลือกใช้สีใหม่ที่หรูหรา เช่นสีแดงเมทัลลิก สีน้ำเงินเข้ม และสีดำด้าน เพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถจักรยานยนต์ระดับครอบครัวรุ่นนี้ เครื่องยนต์และสมรรถนะ ในด้านสมรรถนะ Honda Wave 125 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 124.9 ซีซีที่พัฒนาใหม่ให้มีความประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างแม่นยำ เครื่องยนต์นี้ไม่เพียงให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน แต่ยังมอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับทั้งการวิ่งในเมืองและการเดินทางระยะกลาง ระบบเกียร์แบบ 4 สปีดที่ปรับจูนใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น อีกทั้งยังมีการปรับระบบระบายความร้อนเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แม้ในสภาพอากาศร้อนจัดที่พบเจอบ่อยในประเทศไทย ความสะดวกสบายและฟีเจอร์ใหม่ Honda Wave 125 รุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้ซ้อน เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความนุ่มและกว้าง รองรับการเดินทางไกลได้ดีกว่าเดิม กล่องเก็บของใต้เบาะถูกขยายให้จุของได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดเด่นคือหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมัน และไฟเตือนต่างๆ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB ที่ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานเพื่ออำนวยความสะดวกในการชาร์จสมาร์ทโฟนระหว่างเดินทาง ความปลอดภัยและการควบคุม เรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญ Honda Wave 125 ปี 2026 มาพร้อมกับระบบเบรกหน้าดิสและหลังดรัมที่ให้การหยุดที่มั่นใจและควบคุมได้ง่าย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบสวิงอาร์มช่วยซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การขับขี่บนถนนที่ไม่เรียบยังคงนุ่มนวลและมั่นคง ขอบล้อแม็กดีไซน์ใหม่ไม่เพียงสวยงาม แต่ยังมีความแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว ยางที่ให้มากับตัวรถยังถูกออกแบบมาให้มีการยึดเกาะที่ดีบนทั้งถนนแห้งและถนนเปียก ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ความคุ้มค่าและภาพรวม Honda Wave 125 ปี 2026 ยังคงรักษาความเป็นรถจักรยานยนต์ยอดนิยมในประเทศไทย ด้วยจุดเด่นด้านความประหยัดน้ำมัน ความทนทานและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ต่ำ เมื่อรวมเข้ากับการดีไซน์ใหม่ที่หรูหราและฟีเจอร์ทันสมัย จึงทำให้รุ่นนี้เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าทั้งสำหรับนักเรียน นักศึกษาคนทำงาน หรือครอบครัวที่มองหารถคู่ใจสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ราคาจำหน่ายยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย เมื่อเทียบกับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือได้ว่า Honda Wave 125 ปี 2026 คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความสวยงาม สมรรถนะและความคุ้มค่าอย่างแท้จริง